องค์ราชินีท่านเป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวข้าไปตามองค์หญิงไลลามานะพะยะค่ะ
เออไม่ต้องทาวิน ไม่ต้อง แค่เราไม่ได้ไข่มังกรกลับมา ทุกคนก็หนักใจมากพอแล้ว ข้าไม่อยากให้ทุกคน เป็นห่วงข้ามากไปกว่านี้
แต่พี่มาริสาบอกว่าท่านคือครอบครัวนะ คนในครอบครัวเป็นห่วงกันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วไม่ใช่หรือพะยะค่ะ
แต่การเป็นห่วงมากเกินไป จะกลายเป็นความกังวล หากครอบครัวของข้า มัวแต่กังวลเรื่องของข้า ครอบครัวของข้าก็จะเป็นทุกข์ ตอนนี้ข้ายังไหว ข้าขอเก็บความเจ็บปวดนี้ไว้ผู้เดียวเถิด
อ้าว ท่านแม่ ยังไม่เข้านอนอีกเหรอคะ
แม่แค่แวะคุยกับทาวินนะจ๊ะ ใช่ไหมทาวิน
ใช่พะยะค่ะ
คุยกับทาวินเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้างั้นเราเข้านอนกันเถอะค่ะ
ที่ข้าเคยได้ยินมา ข้าคิดมาตลอด ว่าองค์ราชินีแห่งโลกยักษ์จะต้องเป็นผู้ที่เย่อหยิ่ง เย็นชาและไม่สนใจผู้ที่ต้อยต่ำกว่าตนเอง แต่ความจริงแล้วมันไม่เป็นเช่นนั้นเลย ท่านช่างกล้าหาญและเสียสละยิ่งนัก สมแล้วที่ท่านเป็นองค์ราชินีแห่งโลกยักษ์ ท่านพินทุรส ข้าขอปฏิญาณต่อท่าน ว่าข้าจะทำทุกทางเพื่อนำไข่มังกรมารักษาท่านให้ได้